Name อ่า kind of ปลา kind of fish is ปลาม้า and then we have บางปลาม้า because a lot of ปลาม้า here. Understand?
อันนั้นนกอะไรอธิบายนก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 กินหอยอ่ะ
นกกินหอย นกกินหอยค่ะ กำลังบินอยู่ค่ะนกกินหอย ส่วนมากอ่ะมันจะมาช่วงหนึ่ง ถ้าช่วงอากาศหนาวเขาก็จะอพยพ นกกินหอยเป็นนกที่ไม่ได้อยู่ในประเทศไทยนะคะ เป็น
อืม
อีกที่หนึ่งจัง ใช่ค่ะแต่ช่วงเนี้ยถ้าใครทำไร่ทำนา นกกินหอยเนี่ยเขาจะลงมากินหอย ช่วยกำจัดวัชพืชคือหอยเชอรี่พวกเนี้ย อ่าไม่ให้กินต้นข้าวของชาวนา อะไรถ้าช่วงช่วงหน้าหนาวจะไม่มีนะคะ แต่ช่วงเนี้ยยังมีอยู่ค่ะ
Okay. Because if you see a lot of you, right, because you will see some bird, because that bird is can eat about the shells.
ต้นอ้อบินอยู่
But the shells, because like, you know what, um, about the uh, rice farm for the Thai people, in that shell, it is similar to the warship of the farmers, right? Because in ev- in every time when we make about the farm, and that bird is will eat that shell to protections about the farm, right? That.
เนี่ยตรงสองเกาะนี้ก็ต้นอ้อนะคะ ที่เราเอามาฟันแล้วไปทำหลอดกันค่ะเนี่ยที่เห็นเนี่ยนะต้นอ้อทั้งนั้นเลยค่ะ ที่เราเอาไปทำกัน ก็อีกสักพักก็จะถึงที่สูงแล้วนะคะ
Right.
ค่ะ
Because in the two side of you, and that is the the reed glass, the leaf glass, because we are made for store. I think in a few minutes we will arriving at the centrals.
ก็ข้างหน้าก็คิดดูว่าสองสองแถบทำไมอ่ะ ต้องมีต้นไม้ขึ้นต้นไผ่ขึ้น เพราะในช่วงน้ำหลากเนี่ยที่ช่วงนี้อาจจะลดนะ แต่เดี๋ยวจะมาอีก มันจะล้นตลิ่งมากกว่านี้ เพราะน้ำจะไหลแรงไหลแรงมาก ส่วนมากอ่ะ เขาจะซื้อที่ให้ซื้อฝั่งนี้ เพราะฝั่งโน้นคือน้ำมันจะไหลแทง อ่า ริมตลิ่งก็จะพังเซาะพังหมด
เซาะน้ำเซาะ
ส่วนมากเขาก็จะปลูกต้นไม้หรือต้นไผ่ขึ้นกันดินพังใช่
อ่าฮะ โอเค
ส่วนส่วนมากคนกรุงเทพหรือคนต่างจังหวัดอาจจะมาซื้อฝั่งนี้หมดเลย
อ๋อแต่ว่าฝั่งนี้จะไม่ค่อยซื้อใช่ไหมครับ
ใช่ไม่ค่อยซื้อตลิ่งมันจะยื่นออกมานะ
อ๋อโอเค
เขาเขาเรียกว่าคนบ้านเราเรียกว่าที่ขึ้น
ถ้าถ้าน้ำเห็นมันจะเหมือนมีที่ดินที่ดินมันจะงอกขึ้นมา
มันจะยื่นออกมาได้ งอกขึ้นมา
ว่าคือจากการที่น้ำอะค่ะพัดพาดินด้วยส่วนหนึ่งแต่มันจะไปเก็บไปกองอยู่ฝั่งฝั่งนี้มันจะเซาะ
ใช่ ดินอยู่ฝั่งนี้แล้วก็ทางนี้ดินพังเซาะไป
เซาะออก
ถ้าจะอยู่ก็คือต้องทำเขื่อน ต้องทำเขื่อนกัน
If you see that allow uh, in the in the two side of you, right, it's so different. Because in the right hand side of you, we have uh, so many house
วันนี้เรา พาน้องๆมหาลัยมกรุงเทพนะครับนานาชาตินะครับ
because the Bangkok
มาล่องเรือชมวิถี
people, they must to came here for make the house
ไทยกับสายน้ำแม่น้ำสุพรรณบุรีนะครับ
because in that house it is so safe when we have the flood season, right? And that is why in two sides we must to
วันนี้มาหนึ่ง คณะนะแล้วพรุ่งนี้จะมาอีกรอบหนึ่งนะ
we must to like rescue about the tree or the bamboo to protection.
ครับ แล้วเดี๋ยวหลังจากล่องเรือแล้วเอ้ยล่องเรือแล้วเดี๋ยวก็จะ ไปทำขนม
When the, the when the flood is coming from the north,
วันนี้ก็จะทำขนมคันเหลานะครับ
it is too fast and too strong. That is why when we have the, the tree, we can protections about the house, about the sand, about the, the piers.
อืมก็เดี๋ยวก็อีกนิดนึงก็จะถึงแล้วถึงศูนย์เราก็ทำฐานกิจกรรมการทำขนมนะคะคันเหลาเดี๋ยวเรามาที่นี่เรามาต้องมาจับนมกันนะคะ
เล่าที่ เล่าประวัติของคันเหลาที่เป็นไงบ้างให้ให้เขารู้จักก่อนว่าไงบ้าง
คันเหลา
เล่าประวัติขนมคันหลาว
คันเหลาสมัยก่อนเนี่ยเขาจะเกี่ยวข้าวใช้มือเกี่ยวใช้มือเกี่ยวแล้วก็มัดฟ้อนตากไว้มัดฟ้อนเสร็จปุ๊บพอเราจะมีไม้คานไม้คานจะหัวอ่าหัวหัวปลายมันจะแหลมแล้วตรงตรงหัวปลายอ่ะมันจะมีนม
ไม้คานหาบข้าว
มีนมที่กั้นไม่ให้ฟ้อนข้าวหลุด
ภาพไม่ออก
อ่านึกภาพไม่ออกเดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นไปเดี๋ยวจะดูไม้คาน
ไม้ ไม้ค่ะ
ไม่ไม่รู้จัก
ไม้คันเหลาเป็นยังไง
ไม่รู้จักได้บ้างนะ
เดี๋ยวขึ้นไปเราจะให้ดูไม้คันเหลาว่ามันเป็นลักษณะยังไงหัวปลายแหลมแล้วก็จะมีข้อเขาเรียกว่านมมัน
<laughs> เราจะอธิบายยาก
Go ahead.
พอเราเราเสียบปุ๊บฟ้อนข้าวไปเนี่ยมันจะไม่หลุด
Okay.
อ่าแต่ทุกคนต้องปั้น มันไม่ใช่หนมด้วงนะคล้ายๆหนมด้วงแต่ไม่ใช่เราทุกคนต้องปั้นว่านมใครสวย
ไข่สวย
อ่านมใครสวยต้องปั้นนมทั้งสองข้าง ก็เหมือนนมก็คือนมขลาวนั่นแหละ ดั้งเดิมแล้วเป็นขนมมงคล ในขนมเจ้าบ้านเจ้าเรือนนะคะ
ไม้ยาว
อ่าการทำพิธีบุญ
ที่ว่าเวลาไปนึ่งข้าวไป
งานแต่งแล้วขึ้นศาล
เวลาหาไม้คานเรียก
งานต่างๆจะมีขนมมงคล
ถ้าเกิดมันเรียบกันมันจะยืดยืดกัน
ขนมเจ้าบ้านเจ้าเรือน
ถ้ามีไอ้ตัวนี้กั้น
แล้วมีขนมคันคันเหลาด้วย
ล็อกท่อนข้าวอ่ะไม่อยู่ มันจะใช้การหาหา
วันนี้พาน้องๆมกรุงเทพนะครับ
เดี๋ยว เดี๋ยวเราไป อ่าใช่
แบบแผนกแบบ
Alright, everybody, in a few minutes, we will dock at the pier again and we will get off.
นานาชาติก็จะมีหลายๆประเทศที่มานะครับ เห็นสายตา ก็จะมีทั้งเอเชีย ทั้งยุโรปแล้วก็พวกแอฟริกาอเมริกาก็มีมานะ
And after that, เขาต้องล้างมือก่อน
ใช่ค่ะ
After that, we might have the time for clean your hand because we will have the workshop to make Thai traditional dessert. When we are arriving, I will announce you again about the information of the dessert
อันนี้ครูนกครับครูนกเป็น คนพามานะครับ
and why we call that names like that. Because we always have equipment examples.
ค่ะก็อย่างขนมคันหลาวนะคะก็เป็นหนึ่งในขนมมงคลของชุมชนบ้านแหลมนะคะชื่อของเขาเนี่ยขนมคันหลาวเนี่ยเป็นหนึ่งในขนมมงคลที่ชื่อว่าขนมเจ้าบ้านเจ้าเรือนนะคะที่ชุมชนบ้านแหลมเนี่ยก็จะมีวัฒนธรรมและก็ประเพณีซึ่งสืบทอดกันมานะคะตั้งแต่สมัยปู่ย่าตายายเลยแล้วกันก็คือการทำขนมซึ่งเป็นขนมมงคลต่างๆหนึ่งอ่ะอย่างอันเนี้ยเป็นขนมคันหลาวจะมีเพื่อนของเขาก็จะเป็นพวกขนมต้มแดงขนมต้มขาวนะคะแล้วก็มีกล้วยหวีงามมันจะอยู่ในเซตนั้นแต่วันนี้เราเอามาหนึ่งอย่าง เพื่อมาให้น้องๆได้ทำแล้วก็เรียนรู้กันนะคะ ก็จะเป็นเอ่อขนมเนี้ยก็จะไม่ได้มีเอาตรงไปหากินที่ไหนพี่